ทั้งสาม ข้อหาที่กล่าวหานายพริษฐ์หรือเพนกวินชีวรักษ์นะครับสำนวนคดีนี้พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดี เจ็ดคดีอาญาเจ็ดนะครับโดยท่าน นิพนธ์ทิพย์ไกรสอนนะคณะพนักงานอัยการของสำนักงานคดีพิเศษฝ่ายคดีอาญาเจ็ดก็ได้มีคำสั่งฟ้องนะ
คุณจะเลือกคุณจะเลือกปฏิรูป หรือคุณจะเลือกปฏิวัติ เรารอสัญญาณจากคุณอยู่นะคะ
การเดินเกมเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น นะครับเพื่อที่จะล้อมทั้งนอกและก็ในสภา นะครับประเด็นแรกก่อนนะเรื่องของเพนกวินเนี่ยไปอ้างว่า ยื่นสอบพยานเพิ่มเติมนะฮะว่าขัดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่านะฮะเป็นเรื่องของอัยการที่ไปสอบเพิ่มอัยการจะสอบเพิ่มเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องถ้าหลักฐานพยานไม่เพียงพอที่จะทำการส่งฟ้อง <coughs> นะครับ แต่คดีนี้พยานหลักฐานมันเพียงพอที่จะทำการส่งฟ้องก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปสอบพยานเพิ่มเติมอะไรเป็นอำนาจของใครเป็นอำนาจของอัยการอัยการเป็นองค์กรอะไรขึ้นตรงกับรัฐบาลหรือเปล่า อัยการเป็นองค์กรอิสระไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั่นหมายความว่าจะไปกล่าวคราวนี้เขาก็ไปกล่าวหาอัยการอีกว่าไม่ยุติธรรม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ เป็นเรื่องของ นะฮะม็อบนะฮะคณะราษฎรหกสามบางคนไปตั้งฉายาว่าเป็นม็อบสามกีบ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ก็เริ่มป๊อกเริ่มฟอแล้วเพราะว่าอัยการนะฮะก็ทำการสั่งฟ้องต่อศาลเป็นที่เรียบร้อย
การพิจารณาสั่งสำนวนคดีสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นผู้ต้องหา รายเดียวคือนายพริษฐ์หรือเพนกวินชีวารักษ์นะครับ ในข้อหาส่วนนี้เนี่ยตัวผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อกล่าวหาในสำนวนนี้เนี่ยทั้งหมดสามข้อหาด้วยกันก็คือข้อหาตาม <coughs> ประทานโทษ <coughs> ข้อหาตาม ประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสิบสองคือหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์กับข้อหาที่สองก็คือกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา หนังสือหรือวิธีอื่นใดอันไม่ใช่การกระทำภายใต้ความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญก็คือมาตราหนึ่งหนึ่งหกนะครับส่วนข้อหาที่สามนั่นเป็นการจัดให้มีการชุมนุมในที่สาธารณะโดยฝ่าฝืนพระราชกำหนดที่ออกตามความมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินปีสองห้าสี่แปด ทั้งสาม ข้อหาที่กล่าวหานายพริษฐ์หรือเพนกวินชีวรักษ์นะครับสำนวนคดีนี้พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดี เจ็ดคดีอาญาเจ็ดนะครับโดยท่าน นิพนธ์ทิพย์ไกรสอนนะคณะพนักงานอัยการของสำนักงานคดีพิเศษฝ่ายคดีอาญาเจ็ดก็ได้มีคำสั่งฟ้องนะครับนายพริษฐ์ ชีวรักษ์ในสามข้อหาตามที่ผมได้นำเรียนสื่อมวลชนนะครับ อีกสำนวนหนึ่งเป็นสำนวนที่กล่าวหาผู้ต้องหาทั้งหมดที่หลายคนนะครับแต่ในชั้นพิจารณาตรงนี้มีทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันก็คือหนึ่งนายพริษฐ์หรือเพนกวินชีวรักษ์ รายที่สองคือนายอานนท์นำพารายที่สามก็คือนายปฏิวัติหรือหมอลำแบงค์สาหร่ายแย้มนะครับ รายผู้ต้องหาที่สี่คือนายสมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับท่านสี่ท่านในสำนวนหลังเนี่ยนะครับมีการกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งสี่ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อหาที่หนึ่งก็คือเหมือนข้อหาแรกก็คือหนึ่งหนึ่งสอง ก็คือ หนึ่งหนึ่งหกนะครับแล้วก็ ร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ สิบคนขึ้นไปตามสองหนึ่งห้าปอาญานะครับ จัดชุมนุมในที่สาธารณะฝ่าฝืนพรบการชุมนุม ข้อหาที่ห้าคือร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมฝ่าฝืนมาตราเก้านะครับแล้วข้อหาต่อไปคือกีดขวางทางสาธารณะข้อหาต่อไปคือร่วมกัน ตั้งยื่นแขวนสิ่งอื่นใดหรือกระทำการใดเป็นลักษณะกีดขวางการจราจร ข้อหาที่เจ็ดคือกระทำการ ประทานโทษข้อหาที่แปดนะครับ ตั้งรางหรือวัตถุอันใดบนถนนเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายข้อหาที่เก้าก็คือทำลายโบราณสถานหรือส่วนต่างๆของโบราณสถานและข้อหาที่สิบก็คือทำให้เสียทรัพย์และสุดท้ายคือร่วมกันโฆษณาโดยเครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งหมดสิบเอ็ดข้อหาในสำนวนหลังนะครับพนักงานอัยการ สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาเจ็ดสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสี่คนทุกข้อกล่าวหาและก็ขอให้นับโทษต่อของผู้ต้องหาที่หนึ่งคือนายพริษฐ์หรือเพนกวินชีวรักษ์จากสำนวนนี้ต่อจากสำนวนก่อนที่ได้แถลงไปก่อนหน้า หลังจากที่ พนักงานอัยการมีคำสั่งอย่างที่ผมได้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนวันนี้ทางผู้ต้องหาก็มีการยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการซึ่งทางคณะพนักงานอัยการได้ร่วมกันพิจารณาแต่เช้าแล้วก็มีคำสั่งว่าความเห็น คำพยานที่จะให้สอบพยานเพิ่มเติมไม่มีผลเปลี่ยนแปลงความเห็นและคำสั่งนะครับเนื่องจากในสำนวนมีพยานหลักฐานทำนองเดียวกันเพียงพออยู่แล้วก็ไม่ดำเนินการตามหนังสือร้องขอความเป็นธรรมก็คือหลังจากแถลงนี้ก็ทางพนักงานอัยการก็คงจะนำผู้ต้องหาสี่ไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาต่อไป
ก็ลองคิดดูเอาแล้วกันสถาบันกษัตริย์ว่า คุณจะเลือกทางไหน คุณจะเลือกคุณจะเลือกปฏิรูป หรือคุณจะเลือกปฏิวัติ เรารอสัญญาณจากคุณอยู่นะคะ เราสถาบันกษัตริย์ทั้งหลายและชนชั้นศักดินาทั้งหลายเลือกมา คุณเป็นตัวละครที่ต้องเลือกเดี๋ยวเลือกมาว่าจะเอาทางไหน เพราะถ้าคุณ กดดันคน
ในเชิงปรากฏการณ์ถ้านำมาวิเคราะห์นะฮะเราคงเห็นว่าสถานการณ์ของม็อบกำลังลำบากฮะ นะฮะเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาจะบุก นะฮะรุกตีล้อมเล่นงานรัฐบาลก่อนการอภิปราย ไม่ไว้วางใจนะฮะเพนกวิน นะปรากฏว่าได้โพสต์ข้อความบอกว่าทางเราได้ยื่นหนังสือขอให้อัยการสอบพยานเพิ่มเติมในประเด็นที่ว่าการใช้กฎหมายมาตรา หนึ่งสอง ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนสากล ทางโฆษกอัยการตอบว่าไม่จำเป็นต้องสอบพยานเพิ่มเลยจะฟ้องเลย ให้รอลุ้นเอาว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมไทย ไม่แคร์เรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากน้อยเพียงใด นะครับในเชิงงานวิเคราะห์ก็คงเห็นแล้วนะครับว่าเพนกวินพร้อมกับพวกทั้งหมด สิบเอ็ด คน โดนสามข้อหามาตรา หนึ่งสอง ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ ก็โดนนายกแรกนะครับอันที่สองนะครับใน คดีที่หนึ่งคดีที่สองก็มาตราหนึ่งหกนะฮะ ก็กระทำตนเป็นกระด้างกระเดื่องต่อต้านรัฐบาล นะครับแล้วก็ข้อหาที่สามก็พรบชุมนุมโดนสามยก โดนสามข้อกล่าวหา นะครับเพนกวินก็ตำรวจส่งคดีส่งคดีอัยการพิจารณาพิจารณารับ เรื่องนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วนะฮะอัยการเพิ่งจะสั่งฟ้องเพนกวินก็พยายามจะให้ทนายยื้อสอบพยานเพิ่มเติม นะฮะว่า กระทบต่อมาตราขัดสิทธิมนุษยชนหรือไม่ นะฮะเพื่อที่จะยื้อเวลาแต่อัยการไม่เล่นด้วยพออัยการไม่เล่นด้วยเสร็จก็ตอนนี้ก็ส่งฟ้องศาลก็ลุ้นกันว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัว นะครับมีคนถามตั้งคำถามกับผมนะฮะในกลุ่มไลน์ว่าตกลงนี่คือยุทธการไตรรงค์หรือเปล่าทำไมม็อบมันแย่ลงแย่ลงแย่ลงทุกๆวันนะในเชิงงานวิเคราะห์ก็คงเห็นว่า ม็อบกำลังลำบากแล้วเขาก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะจัดชุมนุมประท้วงเอาถ้วยถังกะละมังหม้อมาเคาะเคาะตีตีเหมือนพม่าไปเลียนแบบพม่า นะครับเพื่อที่จะต่อต้านพลเอกประยุทธ์พร้อมคณะอ้างว่าเป็นการต่อต้านการรัฐประหาร ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมได้เรียนไว้แล้วนะครับว่าการเคลื่อนไหวของเขาทั้งหลายเนี่ยมีเป้าหมายที่จะเดินเกมเพื่อที่จะไป มุ่งสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ การเดินเกมเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น นะครับเพื่อที่จะล้อมทั้งนอกและก็ในสภา นะครับประเด็นแรกก่อนนะเรื่องของเพนกวินเนี่ยไปอ้างว่า ยื่นสอบพยานเพิ่มเติมนะฮะว่าขัดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่านะฮะเป็นเรื่องของอัยการไปสอบเพิ่มอัยการจะสอบเพิ่มเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องถ้าหลักฐานพยานไม่เพียงพอที่จะทำการส่งฟ้อง <coughs> นะครับ แต่คดีนี้พยานหลักฐานมันเพียงพอที่จะทำการส่งฟ้องก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปสอบพยานเพิ่มเติมอะไรเป็นอำนาจของใครเป็นอำนาจของอัยการอัยการเป็นองค์กรอะไรขึ้นตรงกับรัฐบาลหรือเปล่า อัยการเป็นองค์กรอิสระไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั่นหมายความว่าจะไปกล่าวคราวนี้เขาก็ไปกล่าวหาอัยการอีกว่าไม่ยุติธรรม นะครับที่ผ่านมา ศาล ได้ทำการให้ทำการประกันตัวโดยไม่มีหลักทรัพย์ หลายต่อหลายครั้ง ทั้งหมดพวกเขาโดนกันมากกว่าสองร้อยคดีโดยส่วนใหญ่ นักการเมืองของพรรคธนาธรโดยส่วนใหญ่นะฮะพรรคของธนาธร ไปทำการประกันตัวกับพรรคเพื่อไทย ไปช่วยกันทำการประกันตัวผู้ต้องหา นะครับแล้วตอนหลังๆมาศาลก็ไม่ต้องใช้การหลักทรัพย์การประกันตัวเลย ก็ปล่อย นะครับเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้น มีคนตั้งคำถามกับผมว่านี่คือยุทธการไตรรงค์หรือเปล่า หลักก่อนนะ หลักที่พวกเราต้องเข้าใจก่อน ว่าการเดินเกมทางการเมืองเนี่ยมีการสั่งการมาจากดูไบ นะมีตัวละครสองตัวเจสมพร นะครับแล้วก็เสี่ยไก่พอเจ๊สมพรกับเสี่ยไก่เข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทั้งเจ๊สมพรทั้งเสี่ยไก่แล้วก็คนที่สั่งการมาจากดูไบจากนั้นก็เป็นตัวแปรตามลงมาก็ไล่โดนเป็นแถว นะครับจนพรรคการเมืองของเขาก็แตกทั้งสองฝ่ายก็แตกทั้งสองฝ่ายก็จัดกระจาย ระเนระนาดเสี่ยไก่ก็หายไปในกลีบเมฆนะครับในขณะที่เจ๊สมพรกับลูกชายก็โดนข้อหาป่าไม้ไม่โดนทางตรงก็โดนทางอ้อม โดนจัดเต็มเต็มเหนียวกันเลยนะครับบรรดาลูกน้องเขาทั้งหลาย นะครับซึ่งแปลกนะฮะคดีธนาธรเนี่ยปรากฏว่าทนายก็เป็นทนายกลุ่มเดียวกันนะ คนเดียวกันนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Voice ที วี อย่างที่ท่านหมายตั้งข้อสังเกต เกี่ยวข้องกับคนเสื้อแดงซึ่งผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วว่าทั้งเสื้อแดงเสื้อส้มมันเสื้อเดียวกันนะมีหลักเป้าหมายเดียวกันเขาปรับกลยุทธ์แค่ทับหน้าทับหลัง นะการที่ทักษิณออกมาเคลื่อนไหวชกมวยก็คงเห็นส่งสัญญาณเนี่ยรุกรบนะฮะเพื่อที่จะ ลุย เตรียมพร้อมปลุกกำลังก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจพอ นะเข้าสู่โหมดสำคัญเลย นะครับโหมดสำคัญคือจะจัดชุมนุมใหญ่ขึ้นเพื่อสโคปคู่กับพม่า สิ่งที่ตามมาตำรวจก็ยื่นอัยการขอ ไปรวบรวมพยานหลักฐานที่แน่นตึ้งแล้วก็ส่งอัยการฟ้องอัยการก็เปิดแถลงข่าวว่าพยานหลักฐานครบก็จำเป็นต้องมีการส่งฟ้อง นะบางคนตั้งคำถามกับผมว่านี่คือยุทธการไตรรงค์หรือเปล่า เดี๋ยวก็เห็น <laughs> ใจเย็นๆนะใจเย็นๆทุกอย่างมันงวดงวดงวดเข้ามานะพี่ดูบอกว่าในติดเข็มติดเข็มธงชาติให้หน่อยผมเพื่อจะได้บอกว่านี่คือยุทธการไตรรงค์เนี่ยผมกำลังหาอยู่ผมเก็บไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ผมกำลังหาอยู่ นะครับ ตอนนี้มันงวดเข้ามาละมันงวดมาเรื่อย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 นะยุทธการไตรรงค์ก็มีสองหลัก นะครับมีหลักมีสองยุทธวิธีง่ายๆไม่ยากอะไร นะครับ ก็จะเริ่มเกิดนะฮะก็ มันก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น นะครับม็อบไม่ไหวปลุกกระแสตัวเองภายในประเทศไม่ไหวก็พยายามจะไปเกาะเกี่ยวนะฮะการเคลื่อนไหวในพม่าแต่ปรากฏว่าโดนตำรวจส่งฟ้องอัยการส่งฟ้องต่อกับไปไม่เป็นละทีเนี้ย แกนนำก็ทำความผิดซ้ำๆนะฮะจนประชาชนเบื่อหน่ายละอา นะฮะกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น จำได้ไหมครับในเชิงงานสังเคราะห์ของผมก็จะปล่อย สาวสาวผู้บงการจากนั้นสุดท้ายจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังจะทำวิธีไหนก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องจบที่ยุทธการไตรรงค์ นะครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายต้องรับผิดชอบด้วย นะฮะ สำหรับผู้ที่กระทำความผิดเพราะไม่งั้นไม่จบ ไม่งั้นไม่จบบางคนว่านี่คือเจ็ดชั่วโคตรหรือเปล่านะก็ลองดูแล้วกัน นะถ้าไม่ทำตามหลักยุทธการไตรรงค์ไม่จบ นะใครรับผิดชอบกฎหมายนี้คนรับผิดชอบกฎหมายปปงก็ พลเอกประยุทธ์รับผิดชอบโดยตรง นะครับแล้วก็เรื่องของการถอนประกันไม่ถอนประกันการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมตอนนี้โดนเข้าไปแล้วก็สองร้อยกว่าคดีขี้แตกเยี่ยวแตกกินไม่ได้นอนไม่หลับขึ้นศาลนะฮะก็ตอนนี้ก็กลัวกันแล้วนะผวากันแล้วว่าจะโดนถอนประกันพวกเราถอนประกันจะทำไงไอ้เสี่ยบุ้งแกนนงแกนนำก็บอกให้โอนเงินเข้าบัญชี ของแกนนำม็อบแล้วเอาเอาเอาให้เต็มที่นะ บางคนตั้งคำถามอีกกับผมว่า นะฮะรัฐบาลก็ระส่ำระสายแบบนี้นะฮะ แตกกันแบบนี้มันจะส่งผล นะฮะทำให้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยเดือดร้อนหรือเปล่าจะอยู่ได้หรือเปล่าอยู่ได้สบายมากไม่มีอะไรเลยเกมมันง่ายๆนะครับในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะก็คงชัดเจนนะม็อบกำลังงวดเส้นทางของเขากำลังลำบากกำลังโดนปิดแล้วเขาไม่มีทางออกแล้ว จำได้ไหมฮะช่วงก่อนก็หลังชนฝา ไม่สู้ก็ติดคุก นะฮะไม่ติดคุกก็ต้องหนีตอนเนี้ย หนีก็หนีไม่ได้ นะมุ่งหน้าเข้าคุกอย่างเดียวเพราะอะไรไปทะลึ่งไม่มีเรื่องกับพม่า ไปต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า พม่ามันกวาดล้างจริงเอาจริงวอนหาเรื่องนั่นหมายความว่าไอ้แกนนำม็อบเหล่านี้จะหนีไปพม่าไม่ได้แล้วนะแผ่นดินน้อยลงทุกๆวัน ใครเป็นคนทำเขา เขาเป็นแบบนี้เพราะกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นเยาวชนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ กฎหมายในประเทศมีวางไว้ถ้าใครทำกรรมย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆ ที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทย ทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจาบจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดีที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา